สุมเจ้าทางพี่ผัดลาบป่าก้อยปลาพี่น้องมื้อนี้นะบ่าวก้อย มาแต่ดงแต่ป่า
ครับ
เอาไม้ใส่ตอกใส่เตาเหี่ยมห้อยแล้วเพิ่นลงหนอง เพิ่นได้ปลาตัวบากไงเพิ่นก้อยเพิ่นบอกให้ตะข่อยก้อยตะข่อยว่าอุ้ยตะข่อยกินแล้วว่านนี่ว่ะตะข่อยสิก้อยกุ้งมื้อนี้ ผู้แผนกเลือกกุ้งอยู่ทางพุ่น โตหนึ่งไงนี่สุมเจ้า ปลาโตเดียวคือเบิ่งนี่เต็มจานบากใหญ่
แซ่บเลยแซ่บเลยเนี่ย
ก้อยปลาใส่หมดแดงกำลังมาว่ะ
เอานอกมาแล้วบ่
อ้าต้มยังฝดอยู่นี่ กำลังบริข้างไฟเด้ยังเป็นแบบ ฮะสุมเจ้า แต่แซ่บมาเลย ลองซิมดูนะบ่าว
เดี๋ยวจาง
ชมเจ้า เกตแพนด้าเกต แซ่บ
ผู้ชม ชมแล้วบ่
พอดีแซ่บละ มีบ่ได้บ่
ลวกเอา
มีอยู่หน่อยหนึ่ง ยังหน่อยหนึ่ง
เอานอน
<coughs>
ยังว่าอยากเขาเลย
ขอฟังมือ
เราสร้างทำหูเสร็จแล้วจักชอบ
กินข้าวอยู่พี่เด้อ
กูเลยมันก็เฮ็ดบ่ทางคือกัน
ทงไห่ทงนายเด้อพี่น้องเด้อ
บอกเลยว่าท่านให้กับโจ้มันเสียดายบ่เหมือนเหนือ
กินก่อนกินโตนะบ่าวเพิ่นลาบนะกินก่อนโตตะข่อยลงสอนนะยังบ่ทันกินผู้ยังพากันเลือกอยู่หุ่มๆอยู่
บ่ต้องฮับบ่ต้องส่งนะเพราะบอกเขาป้าให้บ่เหลือหรอ
มาพี่น้องก่อนสิกินข้าวก่อนเด้อมัน
ฮัลโหล
เดสุมเจ้าตะข่อยไปสอนนะได้ซ้ำนี่แหละกุ้งนะแต่ว่าปลาซิวหันได้หลายอยู่
เฮียกูเก็บเอาอยู่พวกบดพวกข้างกันนี่เอ้า
อันนี้มะกอก ไปแอน
นี่ครับ
ไปก้อยกันไปเนี่ย
กากะทีนี่กูเก็บเอา
พอแล้ว ไปก้อย
เพื่อกูไปจูดเจ้าเอาไอ้กูเฮียมันถีบ
หาไพ่เตอร์ก้อยนะแม่เขาก้อยไม่เป็น
อ้าว
เราไปถีบไปนะ
แห้งกระเต็กนะ
ยัง
เอาแล้ว
เนี่ย
เอาก้อยมาไม่ได้เอาก้อย
ตุ๊ก
แห้งกระเต็ก
ดีๆตุ๊ก
ก่อนอยู่ใส่ไปเอามานางนะพักหอมนะ
เอามีดพร้อมเด้อนาง
ว้าวปุ๊
หัวสีคายดีว่ะ
นี่เขาบอกฮะ
แล้วแม่นทำถ่ายกินเนี่ย
ล้างมือก่อนแล้ว
หากันเลาะอ้อมดงหาว่า
เป็นตาสิกินอยู่ว่าบนปูอยู่
แล้วเอาแล้วเอาโลเด้อตัวนี้ฮะ
มีบ่หัวไทยนะ
เงินไปแสน
บ่ใส่
แถวจอย แถวหวาน
ซอยเสี่ยวซอยซอยซอยแล้ว
จอย ซอยแถวหวานจอย
ยังบ่ได้ล้าง
ใดใส่มะกอกก่อน
ม่วงผักนะฮะ
ล้างแล้ว เออก็ยังบ่ได้ล้าง
ไม่ยังอันนี้มีดที่มีแต่ขี้ดินเนี่ย เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มาจะน้อย
กูล่างเลย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ทำบูด
กูล่างคืนยังไม่ถึงนะ
ทำนะเขาเอ้ย
ครับแล้วสิมาเที่ยงเขานะ
4-5 โมง
ให้เขาลงแล้วเลยได้เลยที่เขาก็บ่แล้วไอ้ได้
เลยว่าได้เลยว่ากับเมียเมื่อได้เบิ่งเมียกิน
ก็นั่งพักผ่อนเลยนั่งเผาเมียปิ้งป้านะอือ
บ่กินเลยแล้วเจ้ากินอยู่แล้ว ก้อยปลาเฮียแดงเลย บ่กินแล้ว บ่ยากหรอกล่ะ
โดน
แล้วเราหมักแล้วนั่นเนาะเจ้าผัดผู้อีกบาทนี่ ปลาก็ไปให้เมื่อวานเนี่ยเจ้ากินนะกินแล้วแล้วบ่ให้วันนึง แล้วพ่อกับพ่อแล้วค่อยก็ได้ แล้วบ่พ่อก็บ่พ่อ
ผู้เฒ่าของ
นี่แล้ว
ไอ้กินแล้วผู้เฒ่านะผู้เฒ่ามันจะเป็นแบบนั้นเองเนี่ย
อ๋อเฮาคือกันนั่นแหละ บ่ถึงปากเขาก็บ่กิน
พ่อผมกอกสามารถ
สักผ้ามือนี่ครับ
ใช่ลายเถอะ
มันเมื่อคอยก็บ่กินนะคอยบ่อยาก
อืม
เจียวแห้งๆแล้วพอว่าแซ่บ เท้า
ลายอยู่ได้ดอก <laughs> ยอดม่วงเนี่ยกันจ้ะ
จำแจ่อยู่บ่ได้กินนะ เลือกกินแต่ยอดกับอันน่ะ
มันว่าปิ้งปลากับแบบกล้าจับบ่ รุ่นนั้นแหละกินเนาะ
เสียงปุ๊บปุ๊บบางคนไทยแบบ
ทางไหน ได้เป๊ปซี่นะไปได้ไหม
โอ้ย
เอ้ามิน
หาก่อเจียวหวานครับ
น้ำตาลเอามาระเบิดเงิน
ก็แล้วอีนางกูของอีนางจอกซื้อมา
อันนั้นอะไรถ้าสิแปลเป๊ปซี่ อาเจ้าหิวมาเบิดกระทงเลยเด้อ ในกระตารถนะ
มันมาในเดียว
เอ้ยมินปิดแน่น่ะมูทูดเจ้าฮะ
ป้าบ่วงบ่มีเอามืออะไร
เพราะนั่นเพิ่นยันมันเต้นแป๊บ มันมาเต้นแล้ว มันยาวน้ำ
ในกระตาหลุดเอามาเบิด
ขออนุญาตใส่มือน้องเจ้าเด้อ
โอ้แซ่บนี่ปิ้งปลา
ไปกระปุกกระปุก
ชิมด้วย ชิมดูฝีมือนี่
ยังบ่ทันใส่ข้าวคั่วหัวหอมไข่ซีมแหละ
ใส่เกลือใส่ปรุงนัวแล้ว
เอา
เฮ็ดเป็นยังไงใส่
จบได้
อ่ะ ไม่ใช่บักเพชรเอามาใส่นะไหม
ตัวมาเพชรเท่ากับขวดแล้วใช่ไหม
ในครัวก็ได้
ใส่เฮ้ย
โอ้ยจักปลาแดกจักน้ำปลา
อ๋อ มันจาง ใส่หมกเพชรแห้งจาง
จักจางใช้ขมุกเข้าใจ
จะได้เข้ม
แต่บักเพชรก็คือสิใส่บัดถุงอะนะฮะ
เฮ้ยใส่ตำลังตัวนี้ใส่ข้าวคั่วก่อน
เสร็จแล้วนะ
แล้วพะแนงนั่นน่ะ ยังบ่ใส่มือได้ปะนี่
เอาบ่วงขะล้นเอาเลย
จะหน่อยจะหน่อย ทานะก่อน ขอผักหอมเจ้า
คือถ่าน้ำตาล
เอ้าไม่ใช่
สิบเถื่อเขาย่างไปแหละ
เอ้า
เอามาเจ้า ซิมมึงดู เอาหอมลงเลยชุมเจ้า หอมลงเลย ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งแซ่บๆมาเด้อมาเด้อเทียงไห่เทียงหน้าพี่นะ บรรยากาศคึกคืน เพื่อนน่ะมีแต่ผู้สาว
เบิ่เลยว่าก้อยปลาเขากินนะ
แซ่บเลย
เดี๋ยวดิ
ทางนี้ตำบักหุ่งเจ้าเอ้ย ก้อยกุ้งแล้วก็ตำบักหุ่ง
ระวังทะลุลงหันจะเด้อก่อน
เธอเราบ่ได้กิน
ให้กับแก บ่ได้ยั่วกันยั่วอยู่
จะเมื่อเควินจอนมั่งหมักตามหู
บักหุ่งพี่น้อง
นั่นเลย โอ้ยเป็นตาย่านด้วย
ยอกยอก
ส้ม
นี่
ให้หมดเลยเฮ้ย
มะกอก
ขาได้
มันคือสมนาว
น้ำกับยังเธอ
ใส่ไหมเฮ้ย
นี่
ใส่ลงบักนาว
อ้าว
เกือบเข้มนะ
อืม
ใส่มะนาวพอดี
เอาหน่วยนี่กะ
มาชิมเลย
ส้มมะกอกมันหวานเค็ม
มันหวานมะกอกมันไม่ส้ม ว่ามะกอกมันส้ม
พอดีแซ่บแล้วเก็บ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แล้วก็พอ
ได้ไหมของงูตัวไหนเฮ้ย
ก้อยกุ้งเฮากับ
เขามาขายหมากโมเช้านี้หมากบักใหญ่หมากสำคัญเลย
นะ
ผ่านเราเอง
กายบ่แหงเจ้ากายเนาะ
ขายแพงแพง เขามาขายเมื่อเช้านี่
ไปพี่น้องมานี่
เขาซื้อแล้วเขาไปจังมาเนาะ
แล้วแล้ว
เฮ้ย
พอแล้วเฮ้ยจะเขาลดอะไรเฮ้ย
เป็นซื้อเป็นรถแล้วมาขายเป็นแยกเด้
เอาไป
นั่นแหละ
ไม่แน่หน่วยน้อยๆนะคะหน่วยพันว่ะ
ไปกินบัดนี้
หน่วย10,000นะหน่วย15
นี่10,000คือหน่วยฮะ
ข้าวใส่พี่น้องเอ้ย
นี่ไร
กูซื้อหน่วย 15 10,000
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
ไปหิวเขาได้นี่ฮะ
ลูกกูบอกพี่กินหมากเดียวไม่ได้บดอันนี้ฮะ
ไปจะไปกินข้าว เฮ้ยจับอันนั้นใบผักหอมไปกุ้ย
หมาก10,000นะซื้อมาใหญ่
ไป
ลามลามลามเลย
ปิ้งปลาพอพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อรอบสอง เจนจิลา
แอบเข้าแล้วในรถ
เจนจิลานอนในเปรย์ผม
กลัวไป จะไม่ทำไป
กินพี่น้องเอ้ยโอ้คักๆโอ้แซ่บเลย
หอบสองเจ้า
มาเลยแม่มาเด้อมาเด้อ
มามาพี่น้อง กินข้าวสามัคคีหลายคนแซ่บเด้อนี่ ใหม่ๆสดๆเอามาตะนองก้อยกุ้ง
นี่แป๊บ
ขี้มือข่อยอันนี้ อันนี้ตำบักหุ่งขี้มือน้องข่อยอันนี้
ขี้มือล้วนๆเด้อ
ฝีมือล้วนๆเจ้ามามา ผักกระโดนเนาะ งามผักกระโดนได้ดิฮะทำไมมีใครไปเอา
ตายแล้ว
ผักกระโดนตายเลย เซ็ตสุดยอด ผักกระโดนกินมันจนตาย
ผ่าผ่านมันตายแล้ว
ผ่ามาได้
เนี่ยเหรอวะ
อืม
กูกัน
โอ้โห
แม่มึงอย่าบอกอะไรมาจับกล้องเอ้ยเนี่ย
ภาคกันไหมเนี่ยจับเลย
เอาจับกันผ้ากับผ้าก็จะเป็นหยัง มานี่นะมาจับผ่านจัก2-3 นาทีเดี๋ยวไป
จับไม่ได้ทั้งละ
ป้าพี่น้อง
มันยังคากินแป๊บซี่อยู่เนี่ย
ตอนเย็นคอยอ้วกเลยตีไป
เอาแบบได้เลยลีลาการถ่ายกับมีลายแบบไหน
แล้วก็มึงเห็นแล้วเพจ
อ้วนไหม
จับได้เลยนะครับ
ปุ่มปุ่มตายมาตามปุ่ม
เอามันนี่ก็กินข้าวอยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าเนาะพอเป็นพี่น้องเบิ้งเลยเนี่ยป้าตัวเมนูนี่นะ
สบายดีเด้อสบายดีทุกคน
นี่นะโอ้ตัวมีแต่แนวคักๆแล้วนี่ได้
หอบสอง
อาหารสัตว์สูงนี่เนี่ยตำบักหุ่งนี่นะตำบ่ได้กินนี่ฮะ
ทำไมเหม็นบ่
โอ้โหโตบ่ได้ง่ายได้ เมนูเฮาเนี่ย
ทำไมเหม็นไม่น้อง
เออ
เกี่ยวนักคิดอะไรเนี่ย
โอ้ไปส่งกับสี่มีมัดบรรยากาศอ้อมไห้อ้อมหน้ากับแบบโอ้ชิวๆเลย
ขี่งัวเต็มอันเนี้ย
โอ้
พากันอิ่มนะ
เนี่ยบอกคนเห็นคนก็ไม่บาดฮะได้แต่ของกินน่ะนะ
อ้าวมันเวลาอันนั้นเด้
เฮ็ดเจ้าของคลิปคนละบ้า
โอ้
กินเบิดแล้ว
ถามกันหมดแล้วแบบ มีแต่เจ้าของคลิปกับแซ่บเนาะโจ
แม่น
เดียวกิน
มาแล้วเน้นเน่โฟกัสหน้าเจ้าของคลิป
อ้าวพาสลัดบ้านนี่ หมดแล้วปะ
ในหมอน
ป้าพี่น้อง พักกันอิ่มมาได้บาทนี่ ฝากติดตามช่อง
ท่วงกูอีก
มือนะ
ท่วงเฮา นั่งอันนี้ก็ท่วง
บ่หมดซ้ำคนเป็น10โอ้ ผู้ได้แค่อิ่มมาเลยสองยกเฮ้ย ฝากติดตามช่องทิพน้อยลอลีลาในเด้อนะบ่าวนะสาว ขอบใจหลายๆที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ให้ ลาไปก่อนพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย
เอาเลย